โย่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Hello Lucky Tree
เจอกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้เป็นซีรีส์ที่หายพักหนึ่งเป็นซีรีส์ที่เราชอบมาก
ชอบที่สุดเลยครับ
และหลาย ๆ คนก็ชอบเหมือนกัน มีคอมเมนต์เยอะมากเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ชอบไปหามาอีก
อืม
เราก็ได้ทำการไปขุดแงะแซะหาขนมแปลกมารีวิวอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้มีทั้งหมดกี่อย่าง
11 12 7อย่าง
พี่ นับคลิป <laughs> มี6ไหมเหรอ
1 2 3 4 6 อย่าง
อ๋อ 7 7 7 7 7 7ถูกแล้ว
7อย่างครับวันนี้
เราหามาจาก Central World นะคะ หลาย ๆ คลิปอาจจะมีคนถามมาตลอดว่า พี่ช่วยระบุ location ที่พี่ไปซื้อมาด้วยค่ะ คลิปก่อน ๆ บางทีส่วนใหญ่ซื้อจากในช้อปปิ้งออนไลน์อะค่ะ
ใช่ใช่บางทีมันค้าๆกันรวมๆกันมาวันนี้ส่วนใหญ่จะมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
Central World ไม่รอช้าไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ
โอเค
อันแรก เป็นขนมเกาหลีอะหน้าตาเขาน่ารักมากเลยอะเขาดูเป็นแบบกลวยๆแห้งๆอะ
진 짜 정말 어떻게เกาหลีป่ะ เขาเขียนว่าชูโรสนะครับชูโรสชูโรส
อ๋อชูรสเดี๋ยวให้ขึ้นภาพ
ที่เป็นผงขาวๆใส่ในอาหารน่ะ
นั่นผงชูรส ชูรสมันเหมือนปลาท่องโกฝรั่งอะ
เเป็นแป้งทอดเป็นแป้งทอด
อย่างนี้
มาฉีกแล้วนะเฮ้ยฉีกง่ายฉีกง่าย
ว้าว
หอมอ่ะหยิบให้คุณผู้ดูดูซิ
นี่ไงชูรส
เฮ้ยเรียกดีๆเรียกดีๆ
นี่ไงชูรสเป็นอันอย่างนี้แกเป็นลายเหมือนแบบดอกไม้ด้วยอ่ะมีคนกินไปแล้ว กินซินนามอนอ่ะอบเชยอ่ะ
ทุกคนเคยกินขนมชูโรสไหมอันนี้มันเป็นขนมแบบเวอร์ชั่นเป็นชูโรสกรอบอะ
เป็นกรอบ
ปกติอันนั้นมันจะเป็นแป้งทอดข้างนอกกรอบๆข้างในมันจะแบบนุ่มๆฟูๆใช่ไหม
อะไรพวกเงี้ย
อันนี้ นั่นเลยแต่ว่ารสชาติแล้วก็ความหอมเนี่ยเหมือนเลยนะหอม cinnamon มากอันนี้
อร่อยหวานหวาน
อร่อยแล้วก็แบบมีความแบบกลิ่นน้ำผึ้งนิดหน่อย
ใครชอบอะไรที่มันมีความแบบกลิ่นอบเชยอ่ะ
อันนี้นี่คือต้องหามาตำเลยนะครับอันนี้
เฮ้ยอร่อย
อร่อยเลยอร่อยก็คือ
ค่ะไปคู่หูอันต่อไปมันเป็นแนวผักผลไม้เราเห็นแล้วเรารู้สึกอยากชิม
เพราะว่าไปทางพวกขนมกรุบกรอบเยอะแล้วนะครับรู้สึกผิดก็เลยแบบหยิบอะไรที่เป็นผักผลไม้มาบ้างนะครับ
ใช่เอาคนแรกก่อนผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้าน
<laughs> จานเขาคืออะไรอ่ะ
เลมอนอบแห้งนะครับอันนี้เป็นขนมของคนไทยด้วย สุดยอดเลยเขาบอกว่า real fruit
ทำจากผลไม้จริงๆ
ครับแล้วก็ไม่มีเป็นวีแกนด้วยไม่มีเนื้อหมูไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ
พอเขาเป็นเลมอน
แกะดีกว่าแกะ
ไปแกะเขาเป็นไงอะมันเป็นแผ่นๆเนาะ
นี่ทุกคนเห็นว่าเป็นชิ้นเป็นแผ่นเป็นแว่นเลมอนอย่างนี้เลยอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนขนมเปลือกส้มที่เมื่อก่อนขนมวัยเด็กอะ
ขนมเปลือกส้มอันเนี้ยซอง
อันเนี้ย
คลาสสิกอันเนี้ย
ที่ตอนแรกมันจะเปรี้ยวสักพักขมอะ <laughs> เปลือกส้มอะชิมยัง
อย่างหนึ่งสองสาม
มันจะเปรี้ยวป่ะ
หุยอร่อยมาก
รสชาติก็เหมือนขนมเปลือกส้มมันนั้นแต่เป็นเลมอน
หอมเลมอนมากหวานไม่ขมเลย
อุ๊ยอร่อย
อร่อยมากเลยทุกคน
มีความเปรี้ยวๆมาด้วยเพราะความเป็นเลมอนอะ
กลิ่นเลมอนหอมเลมอนเปรี้ยวหวานหอมเฮ้ยครบ
อุ้ยใครอยากกินขนมอะไรแก้เลี่ยนเคี้ยวเล่นเพลินๆอันนี้ดีมาก
ใครชอบพวกบ๊วยพวกของดองอะไรเงี้ยนะแนะนำเลยอร่อยจริงๆอันนี้แล้วก็ไม่แพงด้วยนะซองนี้แค่แบบหลักสิบเองประมาณ 20-30 บาทมั้งไม่แน่ใจอร่อยอร่อยมากๆเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไร
ต่อไป ก็มาเป็นต้นเหมือนกัน เอ๊ะเขาเรียกว่าต้นหรือเขาเรียกว่าอะไร ดอก
เป็นลูกแล้วกัน
ก้อน
เป็นชิ้นอ่ะ
<laughs> จ้าจ้า เห็ดแก น้องเห็ด ขนมเห็ด
นี่เขาเขียนว่าชิทาเกะ
เลมอนมึงอะ เลมอนฟิวอะ
เห็ดชิทาเกะนะครับเป็นเห็ดชิทาเกะอบแห้งนะครับบอกว่าแบบเป็นเห็ดอบกรอบด้วยคือช่วงนี้กระแสผักกรอบกำลังมาแรงนะแล้วเราเห็นคนนี้เขาอยู่ข้างๆผักกรอบเพราะเรารู้สึกว่าผักกรอบเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยแบบกินกันไปแล้วแล้วก็เห็นเยอะแล้วอะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราจะแกะให้ดู
อี ไหน เห็ดมากๆมาเป็นเห็ดบอกแล้วมาเป็นชิ้นเลย
เดี๋ยวดูหน้าตาเขานะ เห็ดที่เป็นชิ้นอย่างนี้เลยขอเซิร์ฟชิ้นเล็กๆก่อนกันทุกคน
ไม่ก็อยู่นั่นแล้วอะ
เฮ้ยความเท่าเทียมอยู่ไหนดูดิสองอันนี้ดิ
ก็ความธรรมชาติไงสิ่งที่เป็นธรรมชาติมันไม่แบบออกมาจากโรงงานเท่ากันอยู่แล้ว
เล็กพอเล็กอ่ะเล็ก
เราเล็กเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
กลัวฟันหักอะ กัดแข็งไหมอะ อร่อยเหรอ
ทุกคน
โหกรอบมากอะ
กรอบมากแล้วก็อร่อยมากทุกคนเฮ้ยอร่อยมากโคตรอร่อยเลย
ไม่เหมือนเห็ดเลยอะ
เหมือน snack มากไม่มีความเป็นเห็ดหลงเหลืออยู่แล้วทุกคนรสชาติเหมือนแบบ snack เลยอ่ะ
ปกติอะเห็ดมันจะมีกลิ่นเห็ดอยู่แต่นี่ไม่มีกลิ่นเห็ดเลย
นี่พอกัดแล้วแบบนี่เป็นอย่างเงี้ยข้างในนี่เห็นไหมกัดแล้วยังเป็นแบบข้างในเป็นขาวๆเป็นเนื้อเห็ดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกินมันทอดเผือกทอดมากกว่ามันหวานหวานอะ
ไม่เหมือน เห็ดเนาะเฮ้ยประทับใจนี่คือคนที่ไม่กินผักไม่กินเห็ดไม่กินทั้งนั้นนะครับ
เฮ้ยฉันกินเห็ดนะแต่อันนี้มันไม่เหมือนเห็ดเลยอ่ะคุณพ่อคุณแม่คะลูกใครไม่กินเห็ดคุณพ่อคุณแม่เอาอันนี้ไปให้ลอง
อ๋อเหรอ อันนี้นะครับรับรองเด็กๆชอบแน่นอนเป็นขนมที่อร่อยมากจริงๆสุดยอดไปที่ขนมชิ้นต่อไปครับทุกคนไปมาถึงขนมชิ้นต่อไป
อันนี้เช้งเป็นคนหยิบเองเพราะว่ากล่องเขาแบบทำให้เราเดาไม่ได้ว่าข้างในเป็นอะไรปิ้ง
พาดา
ดูดิมันแลดูแบบยุโรปยุโรปยังไงชอบกล
มีความแบบพิศวงนะครับว่ามันคืออะไรไหนอ่านดิ
ซึ่งข้างในคืออะไรก็ไม่รู้
ขออ่านคำบรรยายไทยหน่อยนะครับ Amaretti soft cookie เฮ้ย
คุกกี้เหรอเอาจริงนะหน้าปกมันดูเหมือนมีซองลูกอมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นพวกแบบขนมยุโรปเป็นลูกอมอะไรอย่างนี้เลย
เอาเป็นว่าเรามาลอง unbox เขาดูไหมแกะทางไหนวะ
อ่ะ unbox มาเดี๋ยวแกะให้
นี่ทางนี้ระหว่างที่เราแกะเนี่ยขอเช้งพูดอะไรนิดนึงเช้งเพิ่งไปเจอข้อมูลมาจากใน Facebook นะคะหลายๆคลิปที่ผ่านมาเราจะเจอขนมที่มันเกินวัน best before ไปแล้วจำได้ปะ
โอ้ใช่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 
แล้วเราก็จะแบบ panic ว่ามันหมดอายุใช่ไหมมีคนพยายามมาพิมพ์บอกเราหลายครั้งเหมือนกันล่าสุดเราก็ไปทำการบ้านหาข้อมูลมานะคะ
ครับ
สรุป best before ไม่ได้แปลว่าหมดอายุ
อ่า
สมมุติว่า best before วันนี้ใช่ไหม
อืม
มันแปลว่าหลังจากวันนี้รสชาติอาจจะอร่อยน้อยลงนะ
อ่า
แต่ยังไม่เสียเสียเนี่ยจะต้องเป็น expire exp เนี่ยคือ
อ่า
expire แบบฮัลโหลกินไม่ได้แล้วกินแล้วแขกตี้แน่นอนนะคะ
อ่า มันจะมี expire กับ best before
กับ best before ใช่ถือว่าเป็นสาระความรู้เพิ่มเติมแล้วกันแชร์ให้ทุกคนนะคะ นี่คุกกี้เหรอ นี่คุกกี้เหรอ
ทุกคนมันเป็นชิ้นอย่างนี้เลยเว้ยเจ๋งมาก
เฮ้ย
เป็นคุกกี้เว้ยดูดิ
เฮ้ยประหลาดใจ
อะไรวะเนี่ย
คุกกี้อะไรอ่ะ
อีหยังวะเดี๋ยวนะมันจะรสชาติเหมือนกันทุกอันไหมวะเนี่ย
ไม่รู้อะลองเลือกสีที่เราชอบแล้วสีอะไร
ไอ้มันสีเขียวมี2อันเพราะฉะนั้นลองสีเขียวดูแล้วกันไอ้สีที่เหลือเก็บไว้ก่อน
มันเนาแล้วก็ลองสีเขียววิธีก็จะสีชมพู
โอเคอ่ะแล้วก็ลองสีเขียวนะเช้งลองสีแดง
จะได้ดูว่ามันรสเดียวกันไหมไง
ทุกคนดูมันแกะดิใครเขาแกะแบบนี้
ไม่ ฉันอยากจะแกะอย่างนั้น
เฮ้ยหน้าตาคุกกี้น่ารักมาก
นี่ ขอแบบแกะบนนี้แล้วกันกลัวร่วง
นี่นี่นี่ นี่นี่
แข็งก็ปักเลยค่ะทุกคน
ทำไมมันบอกว่า soft cookie วะ soft cookie ยังไงวะ
บอกว่า soft cookie นะคะแต่ดู
soft มากกลิ่นลองดมก่อนแปลกๆนะ
ทำไมกลิ่นมันเหมือนนมแมวอ่ะกลิ่นมันเหมือนนมอัลมอนด์อ่ะ
กลิ่น กลิ่นปกติกลิ่นคุกกี้มันจะเป็นกลิ่นเนยกลิ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้แบบ
เออเขาใช้นมอัลมอนด์ทำป่าวะกลิ่นนมอัลมอนด์มากอ่ะ
ลองชิมไหม
อ่ะลอง
หนึ่งสองสาม
อ๋อแข็งมากเลยเหรอ
ทุกคนมันคือขนมไข่ มัน <laughs> คือขนมไข่5 บาทบ้านเรา
ทะเลตายมาก
เอางี้ก็ไม่ได้แย่อะไร
ไม่ได้แย่
คือมันเป็นคุกกี้ที่ ไม่มีเหมือนแบบ
รสชาติประหลาดอ่ะ
ไม่มีเหมือนพวก
ห่างๆไม่ขมอ่ะ
เหมือนพวกเปลือกส้มอ่ะคือมันก็ไม่ถึงกับไม่อร่อยนะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ
ไม่คุ้นอะ
ไม่คุ้นอ่ะอ่ะอย่างต่อไปนี่ชื่อมันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงทุกคน
คือเราอะเอามาแก้แค้นตัวเองคือคลิปก่อนหน้านี้เรารีวิวชีโต๊ดโคตรเผ็ดไปแล้วเราก็ไปบอกเขาว่า
กระจอก
กระจอก
กระจอกมาก
ขึ้น flashback ให้ดู
พอกินเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้เผ็ดของฝรั่งกระจอกว่ะโอ้
โธ
กระจอกนุ๊กเราก็เลยเดินผ่านไปเจอน้องคนนี้สิ่งที่เตะตาคือหน้าถุงเขาเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนั่นก็คือพริก
Carolina Reaper
อันนี้คือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกจริงๆเราก็เลยอยากจะลองท้าทายอีกสักครั้งว่าความเผ็ดของต่างชาติจะสู้เผ็ดของไทยได้หรือไม่
ดูหลอดพลังความเผ็ดเขานะครับไปถึงขีดสุดนะครับเหยียบมิดเลยทีเดียวนะครับ Extra Hot อ่ะเดี๋ยวมา
เอากรรไกรใช่ไหม
เอาน้ำ
เออใช่เอานมมาเลยดีกว่าเอานมน้ำพร้อม
ไม่มีนมนะครับก็เรามีแต่น้ำเย็น
เทก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ยกินดูแบบปลอดภัยมากลองดมกลิ่นไม่น่ามีอะไรอันตราย
กินเหมือนไอ้เนี่ยที่เราเคยรีวิวที่มันเป็นพริกเม็กซิกันอ่ะ ลองชิมอ่ะให้ทุกคนดูก่อนให้ทุกคนดูหน้าตาก่อน
ก็หน้าตาเป็นเหมือนแบบนิ้วนะครับ
น้องนิ้วหนึ่งสอง ก็เผ็ดนะ
หุยทนได้ว่ะคือเผ็ดกว่าชีโต๊ดเยอะทุกคนอันนี้เผ็ดกว่าชีโต๊ดเยอะแต่ว่าไม่ถึงขนาดกระเจิงขนาดนั้นอะ
เผ็ดกว่าชีโต๊ะแต่ไม่เท่ามาม่าเผ็ด
ไม่เท่ามาม่าเผ็ดไอ้ซัมยังที่เรากินกันอะ
แค่ธรรมดาก็ไม่เท่าแล้ว
โจ หนู
กระจอกอีกแล้ว
โอ้ ก็สำหรับคนที่รู้จักขนมมันฝรั่งหรืออะไรที่มันเผ็ดสุดๆนะครับก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะไปหามาลองนะครับอันนี้แบบธรรมดามากไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้น
มันเผ็ดนะแต่มันเป็นเผ็ดที่กินได้
แต่มันอร่อยด้วยนะมันอร่อย
มันมีกลิ่นแบบพริกเม็กซิกันหน่อยๆ
ไอ้ที่กินน้ำนี่ไม่ได้เผ็ดนะคือติดคอเฉยๆอ่ะไปดูขนมแปลกอย่างต่อไปเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไร
จาน
อังคาร
jelly อุนจิอ่ะ jelly
เฮ้ยพูดไม่เอาดิพูดงั้นเยลลี่ปูปู
jelly ปูปู
เยลลี่ปูปูนะครับอันนึงเป็นรสช็อกโกแลตอีกอันนึงเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่า
อันนี้เป็นรส mango
เอาแกะเลยดีกว่ามาดูข้างในอุ้ยแกะง่ายแกะง่าย
ทำไมอ่ะ
ฟูจิหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยรัก
มาโชว์พร้อมกันมา
ปูปูจริงจัง
อี
ปูปูมุงวิงมากอะ
ทุกคนอย่าไปคิดมากมันเป็นขนม jelly เป็นวุ้นอะไรอย่างนี้
ประเด็นเขาบอกว่ามันมีไส้
เห็นป่ะเพราะมันไส้ไหล
อ่ะเรามาลองกันไหม
กัดครึ่งแล้วกันกัดครึ่ง
อ่ะลองนะ ยังกัดไม่ขาดเลยไหนไส้วะ
ไม่มีไส้เลยทุกคนไส้มันแห้งมากเราโดนปกหลอก
อ๋อมันมีนิดหน่อย
มันมีนิดหน่อยนี่เห็นป่ะไส้ที่แบบว่าเยอะมาก
คือมันมีไส้แบบกระต่อยนึง
นั่นน่ะ
เนี่ยแค่นั้นแหละแฉะๆนิดนึงนั่นน่ะ
นั่นแหละ
แบบก็รส mango อยู่นะ
อันนี้ก็รสสตรอเบอรี่อยู่นะคือก็แค่แปลกแค่รูปร่างอย่างเดียวส่วนรสชาติกับไอไส้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้น่าตื่นตะลึงเท่าไหร่แต่ว่าบีบไส้ได้นิดนึง
มีบีบไส้ได้นิดหน่อย มันก็ feel เหมือน jelly หมีอ่ะก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะ
ใช่อ่ะ
มาถึงพระเอกของวันนี้
เป็นอันสุดท้ายแล้วครับ
คือเช้งเดินผ่านแล้วเช้งแบบ อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ครับ คือช่วงที่เราเดินเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเทศกาลใกล้วัน christmas นะครับ
ใช่ตอนนี้มันกำลังเป็นช่วงใกล้จะถึงเทศกาล christmas
ครับ
product ที่มันเป็นแนวแบบของขวัญปีใหม่ของขวัญ christmas ก็จะเยอะ
เป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยที่หยิบมาเพราะว่าไม่มีรูปขนมเราไม่รู้ข้างในคืออะไร
อันใหญ่มากและราคาแพงมาก
800 กว่าบาท
นี่นะครับคือเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ยกกล้องมาอินเสิร์ตให้ดูเลยดีกว่า
มาเอาแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
feel เหมือนเปิดของขวัญฮะอะไรอ่ะอ่านไม่ออกไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยเยี่ยมไปเลยจอชสงสัยเป็นผงโรย
เฮ้ย อ๋อ น่าจะเป็นพวก seasoning อะไรอย่างงี้ป่ะ
เราจะแหวกภูเขาตรงนี้ออกแล้วนะ1 2ให้ชมโอ้โหอันโคตรให้ญ่
โอ มันคืออะไรเค้กเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครมีความรู้บอกหน่อยค่ะว่าเขาคือขนมอะไรรู้แต่ใหญ่มากใหญ่มากแล้วดูจานที่แกเตรียมมา โคตรล้น
เดี๋ยวขอออกจากพลาสติกกันนะทุกคน คือเจ้า pandoro เนี่ยเป็นขนมอิตาลีนะครับเขานิยมกินในช่วงเทศกาล christmas ทุกคนโดยเขาจะโรยเนี่ยที่อยู่บนมือเซงเขาเรียกว่าเป็นน้ำตาลไอซิ่งป่ะ
ไม่รู้เรามาแกะดูกัน
เป็นผงขาวๆอย่างนี้ทุกคนเขาจะโรยให้มันเหมือนว่าเทือกเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะ
อ๋อ
research กูแน่นกูเพิ่งไป Google มาเมื่อกี้
นี่คือเทือกเขาเหรอเนี่ย
อะไรประมาณนั้นนะครับ
มองตอนแรกคิดว่ากระดิ่ง
อ่ะโรย
อ่ะลองดูไหนขอดูซิผงเป็นยังไงอ๋อ icing อุ้ยมันเหมือนไม่ใช่ icing ธรรมดาหรอกมันเหมือนมี
มันเหมือน วานิลาด้วยป่ะผงวานิลาอะไรอย่างงี้
นี่โอ้โหหิมะยักษ์มากว้าย <laughs> ทุกคนเดี๋ยวขอโรยสวยๆกัน
เดี๋ยวโรยสวยๆ
โอ้โห ภูเขาหิมะมากทุกคนครับเราลองชิมแบบคำเล็กๆไหมครับ
เฉือนออกมาสักนิดนึงแล้วกันเหมือนแบบเฉือนไก่งวงอะไรอย่างงี้
อุ้ยเหรอน้องเขาดูแน่นมากน้องเขาแบบดูเป็นขนมปังที่แน่นมากๆเหรอ หั่นออกมาแค่ชิ้นเล็กๆก่อนเฮ้ยน่ารักจังเลยอะ
มา
เหรอ ดูดิอ้าว
คือมันเป็นแป้งแบบข้างในมันเป็นแป้งเค้กนะไม่มีไส้นะทุกคน
ใช่ไม่มีไส้
เนี่ยหั่นให้ดู
หนักมากอะพูดจริงๆกินหนักมาเดี๋ยวมันร่วงไอ้จริงร่วง
อ่ะชิมหน่อย
เป็นยังไงเป็นขนมที่หายใจแรงกินไม่ได้เดี๋ยวยีมากระจุย
ห้ามขำด้วยอร่อยเฮ้ย
จริงเหรอ
อร่อยเฮ้ยอร่อย มันเป็นเค้กที่แบบว่าไม่แห้งนะเป็นเค้กที่ฉ่ำๆแล้วก็แป้งนุ่มมากเลยทุกคน
หอมเนยด้วย คนละเรื่องกับไอ้คุกกี้หินเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้ให้ดูดิแป้งมันมีความแบบคล้ายครัวซองนะแต่ไม่ใช่อร่อยอร่อยอร่อยเลย
ตอนแรกว่าจะกินนิดเดียวแล้วเอาอีกสักอมไม่มีไส้จริงด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ก็อาจจะแบบเอาไปกินกับแยมหรือซอสช็อกโกแลตอะไรตามที่ทุกคนชอบก็ได้นะ
เหมาะกับการกิน christmas จริงๆแหละแบบครอบครัวรวมตัว
ใช่ ล้อมวงรวมกันจกอะไรเงี้ยอร่อยเลยอ่ะทุกคนอร่อยอร่อย
ใช่ กินคนเดียวไม่ไหวหรอคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาหาผู้ชนะของขนมแปลกในคลิปนี้กันนะครับไปดูเลย
ถึงเวลาเลือกผู้ชนะของคลิปนี้แล้ว
ครับเรา
ใครจะเป็นขนมที่อร่อยที่สุด
ก็เห็นพ้องต้องกันว่านะครับผู้ชนะได้แก่ ตึง
น้องเห็ดกรอบนี่มันอร่อยมากทุกคนมันแบบละทิ้งซึ่งความเป็นเห็ดอะรสชาติเหมือนขนมปังกรอบมาก
อยากให้ทุกคนนะครับทั้งคนที่ชอบกินผักและไม่ชอบกินผักนะครับได้มีโอกาสไปหามาลองกินดูนะครับอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าเราอยากแนะนำให้กินจริงอร่อยแต่จริงๆนี่ก็อร่อยนะเชง
เขาไม่ได้จ่าย อันนี้ก็อร่อยแล้วก็เอาจริงๆก็
อันนี้ก็อร่อย
ที่คนนี้ก็อร่อยเพราะเขาแพงมาก
สรุปแล้วคลิปนี้เราชอบหมดทุกอันนะครับยกเว้น
อีคุกกี้อีคุกกี้อีซองที่มันเหมือนลูกอมอะ
นั่นแหละครับทุกคนก็ใครชอบอันไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับเราได้นะครับบางคนอาจจะเคยกินแล้วบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ใครเคยกินอันไหนบางคนอาจจะเคยกินอีเยลลี่อุนจิแล้ว
นะครับ
ยังไงก็ลองคอมเมนต์มา
ครับ
หรือใครมีขนมแปลกอันไหนอยากให้เราลองชิมก็ลองพิมพ์มานะคะเผื่อเราไปหามาลองรีวิวให้ดูคลิปนี้ขอลาไปด้วยภูเขาน้ำแข็ง
ใช่ ภูเขาที่โดนตัดได้ทุเรศมากเหมือนแบบเหมือนโดนหนูแทะมากแทนที่จะตัดให้มันแบบหมดทั้งชิ้นนะ
มันชิ้นใหญ่มากไงกูเดี๋ยวมันไม่อร่อยแล้วเรากินไม่ได้อย่างนี้ไง
นั่นแหละ ลาไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับก็
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
คลิปนี้หมดไปหลายพันกันนะเนี่ย
หมดตุดเอาจริงๆนะคลิปรีวิวขนมเนี่ยเปลืองตังค์มากเพราะว่าบางอันก็แพงมาก
หมดตรุส ครับ ครับ สบายปากลำบากกระเป๋าตังค์นะครับแต่ก็เพื่อความสนุกของคุณผู้ดูก็เรายอมครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปหาขนมอะไรแปลกๆมารีวิวอีกนะคะเป็นการเปิดโลกขนมใหม่ๆไปด้วยกันเนาะถือว่าวันนี้อร่อยเยอะกว่าไม่อร่อยถือว่าโอเคอยู่ประทับใจ
แข็ง
อันนี้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าโหย
แข็ง เช้ง
เนื้อแบบเดี๋ยวนี้ตองดูน่ากลัวชิบเป่งเลย
เช้ง
ฟังดูน่ากลัวแต่มันไม่เผ็ดอ่ะ